นี่คือของแท้นะครับ สะพานข้ามคลองบางกอกน้อยกทมที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาแต่โบราณโบราณนี่คือคลองบางกอกน้อยนะครับ รถก็จะวิ่งตอนนี้เจริญแล้วนะครับ มีรถไฟฟ้ามี อะไรที่ทำข้ามมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ รถกำลังวิ่งมาจากปิ่นเกล้านะครับ เพื่อจะไป สู่จุดมุ่งหมายหลาย ๆ จุดนะครับ เป็นท่าพระเป็นรัชดาบ้างเป็นอะไรบ้าง นี่นะครับ ก็เป็นคลองบางกอกน้อยนะครับ ถึงแล้ว โบราณโบราณนะครับ ก็มีสืบสานไว้ให้กับลูกหลาน ได้ชมกัน สมัยก่อนก็จะมีคนแจวเรือและพายเรือ ไม่ว่าจะเป็นขายของขายสินค้าขายอาหารการกินก็จะ อยู่เต็มคลองบางกอกน้อยเลยนะครับ สมัยนี้ก็ มีแต่เรือเมนะครับ เหมือนรถเมล์บนบกเลยครับ แต่ว่าข้างล่างเป็นเรือเมล์จอดกันเต็มเลยนะครับ ก็ มีเรือวิ่งผ่าน น้ำก็จะใสสะอาดนะครับ สมัยนี้น้ำก็ออกดำๆนะครับโบราณโบราณน้ำจะใสสะอาด แต่คลองบางกอกน้อยน้ำไม่ขุ่นมาก สองฝั่งข้างทาง ก็จะมีวัดวาอารามมีบ้านเรือน โบราณโบราณก็มีนะครับ ไกลๆไปโน้นก็จะมีตึก ไปตามคลองที่คดเคี้ยวนะครับ นี่แหละครับ ผมเข้ากรุงเทพครั้งแรกก็มาที่บางกอกน้อยนี่แหละครับ มาบางกอกน้อยก็มุ่งหน้ามุ่งเป้าหมายมาเลยนะครับ เพราะไม่รู้จะถามใคร ถามก็จะบอกจะไปตรงนั้นตรงนี้เขาไม่รู้จักหรอกต้องบอกคลองบางกอกน้อยนี่ดังมากนะครับ ก็มุ่งหน้ามาบางกอกน้อยอย่างเดียวเลย เพื่อจะมาตามหา จาก คลองบางกอกน้อยก็ตามหาพี่ชายนะครับ แสงสุรีรุ่งโรจน์ยุคนั้น ก็ถามคนแถวบางกอกน้อยว่าซอยนู้นไปทางไหนซอยนี้ไปทางไหน ต้องมาถามในกรุงเทพทีเดียวนะครับ ถึงเขาถึงจะชี้บอกได้ ถ้าจากต่างจังหวัดมาเนี่ย เราถามคนต่างจังหวัดเนี่ยกรุงเทพเนี่ยไปตรงไหนเขาจะต้องถามไปตรงไหนแล้วกรุงเทพต้องบอกบางกอกน้อยเลย <laughs> บอกบางกอกน้อยนั่นแหละเราจะได้มาถูก บางกอกน้อยต้องมานั่งรถไปลงหมอชิดต่อรถตรงนี้นี่เขาจะบอกคนที่เขาเคยมานะ แต่ถ้าบอกว่าไปเขตอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้ไง มาบางกอกน้อยไว้ก่อนนะครับ คนที่มากรุงเทพไปถูกมาบางกอกน้อยไว้ก่อน แล้วค่อยมาถามคนหางานเอา หางานก็ไม่ยากครับถามตามร้านค้านี่แหละเดี๋ยวเขาบอกเองตรงไหนรับงานมีงานรับเดี๋ยวนี้มัน search หาใน Google ได้แล้วนะครับงาน รับสมัครงานในกรุงเทพสำหรับคนที่อยากจะเข้ากรุงเทพแต่ต้องมีทุนนะ ต้องรู้จักประหยัดและขี้เหนียวนะครับ ระแวดระวังภัยโจรด้วย นะครับโจรล้วงกระเป๋ามันเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับมันมีกล้องวงจรปิด เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนมีเยอะเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็วิถีชีวิตของคนกรุงเทพก็อย่างนี้แหละครับดูสิครับก็ทำมาหากินบางคนก็ปากกัดตีนถีบนะครับ เพราะว่ามันไม่มีไร่มีนาให้ทำถ้าอยู่บ้านเราบ้านนอกคอกนาเนี่ย ถึงจะไม่มีงานทำก็ยังมีผักมีหญ้าให้เก็บกินนะครับ มีปลูกข้าวสารไปกินก็พอ ครับไม่ต้อง ไป ปรุงแต่งอะไรเยอะไม่ต้องมีอัตราเยอะ มีทั้งตอกซอกซอยเล็กๆ ไปตามบ้านคนนะครับวิถีชีวิตกรุงเทพ บางคนก็สถานที่อยู่เบียดเบียนกัน มันแออัดนะฮะ เหมือนบ้านเราโล่งๆบ้านนอกนะครับ ขอให้มีป่ามีผักมีหญ้าเก็บกินได้หมดมีข้าวสารหุงพอ อยากมีเงินก็ไปทำงานรับจ้างหาเงินเอา บางคนก็เก็บเงินได้พันสองพันก็ค้าขายละ คนค้าขายจะรวยทุกคน เพราะอะไรวะ เพราะกำไรเอาไว้กินทุนก็ยังอยู่ไง ถ้าคนรับจ้างแล้วกินเหล้าเนี่ยมันก็หมดไป นะฮะ เหล้าสูบบุหรี่ ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นครับไปร้านตัดผม รอรถติดไฟแดงก็จะข้ามเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ช่องตู่ตาหวานเชิญยิ้มหรือว่าบิ๊กตู่ซุปตาร์นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามหลายๆคลิป หลายๆผลงานที่ลง ในช่องนี้นะครับขอบคุณอย่างสูงสวัสดีครับ